สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็จะต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าเอ่อเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงนะ ก็หน้าผม ทั้งตัวผมนี่คือผื่นขึ้นทั้งตัวเลยนะ นี่นะ เริ่มขึ้นทั้งตัวแล้วนะ ก็หน้าผมเริ่มบวมแล้ว โทรเรียกรถโรงพยาบาลมารับมานะครับผม โอเค เดี๋ยวรอรถโรงพยาบาลมานะครับ นี่ก็รถโรงพยาบาลมารับผมมานะ เดี๋ยวต้องขึ้นรถ คันทั้งตัวเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ยารับเอ่อมากินแล้วนะ ก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยนะ ไม่ได้แอดมิดโรงพยาบาลนะครับ มาไม่เหมือนครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วผมแอดมิดโรงพยาบาลไปประมาณสองวันนะครับ ก็ฉีดอะไรไม่รู้ตรงต้นขาอะดรีนาลีนหรือหรือว่าอะไรสักอย่างยา ฉีดต้นขา สองเข็มนะแต่รอบนี้ก็ไม่ได้เป็นหนักเหมือนรอบที่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมเดินทางกลับก่อนนะครับผม